ทีนี้ไปดูเรื่องอื่นกันหน่อย เรื่องที่พูดถึงในโลกโซเชียลกันเยอะเลย ไอ้หลง
อื
สุนัขที่รอเจ้าของแล้วก็อยู่เนี่ยที่บริเวณถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่
ม
345 ใกล้ๆกับบ้านหนองขอนอำเภอเมืองจันทบุรี
เขาไม่ไปไหนเลย
ใช่
ใครจะพาไปไหนก็ไม่เอาเลย
คนก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียลว่าสงสารไอ้หลง ใครเป็นเจ้าของมารับกลับไปหน่อย
อืม
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นงานเข้าไอ้หลงนะ
ใช่
ผู้สื่อข่าวแห่กันไป
แล้วเจ้าของก็แห่กันไปด้วย
เยอะเลยจนไอ้หลงเนี่ยวิ่งหนีเข้าสวนไปเลยอะ
จากไอ้หลงจะเป็นไอ้งงแล้วตอนนี้
<laughs> ตอนนี้งงจริงๆ แล้วตลกตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมคือมีหลายรายนะที่คิดว่าหลงเนี่ยเป็นของฉันแน่ๆที่เคยหายตัวไป
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะว่า
ใช่
ลักษณะท่าทางหุ่นรูปร่างหน้าตาของหลงเนี่ยมันคล้ายมาก ไปตะโกนเรียกชื่ออยู่
ค่ะ
3-4 รายอะ
หลายชื่อด้วยนะ
หลายชื่อ ไปดูรายแรกหน่อย นางนงลักษณ์แก้วมากชาวสิงห์บุรีบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนงานตัดอ้อย แล้วก็มีสุนัขของเขาเนี่ยชื่อเจ้าลักกี้หายไปเหมือนกับลักพาตัวไปอะค่ะ ประมาณ 6 เดือนก่อนพอเห็นข่าวแล้วก็เห็นหน้าไอ้หลงเนี่ยเห็นในโลกโซเชียลนะคะต้องใช่แน่ๆเลย ต้องเป็นเจ้าลักกี้ของฉัน <laughs> เมื่อวานนี้นางชะเอมฟรีเบอายุ 59 ปีแม่ของนางนงลักษณ์พร้อมญาติก็ไปหาไอ้หลงค่ะ ก็เดินไปเลยจ้าตะโกนเรียกลักกี้ ลักกี้
ลักกี้ก็เดินเลยไป
นางกระดิกหูนะจ๊ะ
เออ
กระดิกหูหันมามองแต่สื่อเยอะชาวบ้านก็มาดูเยอะหลังจากนั้นไอ้เจ้าหลงเนี่ยก็เดินหายออกไปห่างออกไปเป็น100
อืม
เมตรเลยตัวเธอก็ไปลองลูบหัวพยายามจะอุ้มไอ้หลงไอ้หลงก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่วิ่งหนีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
จำตรงไหนเขาได้คะ
จำได้หมดเลยอาจารย์จำได้หมดเลยนะเนื้อตัวเขาก็จำได้หมดเลยหน้าตาจำได้หมดเลยจ้ะ
คิดไหมคะว่าจะเจอเขา
ก็ภาวนาทุกคืนนั่งสวดมนต์ทุกคืนขอให้มีคนอุปถัมภ์เขาขอให้ไปเจอแล้วมีคนส่งข่าวกลับมาจ้ะ สวดมนต์ทุกคืนให้เจอเขาเร็วๆนะให้คนอุปถัมภ์เขาให้แบบว่าช่วยเหลือเขาไม่ให้เอาไปฆ่าไปแกง
สรุปเรียกลักกี้ไม่หันไปลูบไม่ยอมไปอุ้มก็ไม่ยอมก็ไม่น่าจะใช่เจ้าลักกี้
ลักกี้ก็ไม่หัน อืม
อ้าวรายที่2นายวิโรจน์จูห้องอายุ 45 ปีค่ะมากับแฟนเลยขับรถมาจากเขตร่มเกล้ากรุงเทพไปจันทบุรีเลยนะคะแล้วก็ถือรูปถ่ายของสุนัขที่บอกว่าไอ้หลงเนี่ยเป็นสุนัขของเขาแน่ๆเลยมีรูปถ่ายด้วยนะ
ค่ะ
บอกว่าชื่อเดิมเนี่ยชื่อพอลล่า
โอ้โฮ
บอกว่าหายออกไปจากบ้านปีหนึ่งแล้วก็ตะโกนเหมือนกันพอลล่าพอลลา
แต่เห่มือนนะ เหมือนมากเลยนะ เมื่อสักครู่เห็นรูป
แต่หลงบอกว่า
พอลล่ามาไหม?
<laughs> หลงตกใจจ้ะ หลงตกใจไม่ยอมเข้าใกล้แล้วก็วิ่งหนีไปตามไหล่ทางแล้วก็หายเข้าไปในสวนผลไม้ข้างทาง
อ้าว โถ
ยังไม่หมดรายที่3มา ผู้หญิงอายุประมาณ35 ปีบอกว่าฉันนี่แหละเจ้าของไอ้หลงไอ้หลงจริงๆแล้วอ่ะชื่อว่าเจ้ากล้วย
อา
แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเหมือนกันเรียกว่ากล้วยกล้วยกล้วยก็ไม่มาจ้ะกล้วยก็หนีหายเข้าสวนเหมือนกันจ้ะตกลงก็ไม่ใช่ลักกี้ไม่ใช่พอลล่าไม่ใช่กล้วย
กล้วยก็ไม่มา
ในรัฐนามกรปศุสัตว์อำเภอเมืองจันทบุรีก็เลยบอกว่าตอนนี้มีคนแสดงตัว3คนแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะแต่มันก็ยากกับการทำงานของทางปศุสัตว์นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหลงตื่นตกใจไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะคะก็เลยเตรียมนำตัวเจ้าหลงเนี่ยกลับไปดูแลที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีเพราะกลัวว่าไอ้หลงจะถูกรถชน
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิเพราะว่าอยู่ไหลทางอันตรายขับรถเร็วด้วยต่างจังหวัด
เพราะว่า จริง พอมันตื่นตกใจมันวิ่งไปหลายทางมันวิ่งเข้าไปในสวนเนี่ยคือมันอันตรายแล้วก็จะต้องนำไปตรวจอาการทั่วไปด้วยนะคะไปฉีดวัคซีนป้องกันเห็บป้องกันหมัดโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูที่สกลนครกันหน่อย นอกจากไอ้หลงแล้วผู้สื่อข่าวบอกว่ามีพลเมืองดีไปเจอสุนัขพันทางอีกตัวหนึ่ง นอนตากแดดตากฝนข้างถนนเลียบรันเวย์ท่าอากาศยานสกลนครนอนแบบเนี้ยมา4วันแล้ว
อืม
คาดว่าน่าจะพลัดหลงกับเจ้าของแล้วก็คล้ายๆกับมีอาการป่วยด้วยนะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะดุร้ายนะเพราะว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าพอเอามือไปลูบหัวเนี่ยไม่ตื่นตกใจอะไรเลยปล่อยให้ลูบแต่ว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกับหิวมากอ่อนแรงน่าจะป่วยแล้วก็ตัวสั่นตลอดเวลาค่ะ
ดูอ่อนเพลีย
เบื้องต้นเนี่ยพลเมืองดีคนนี้ก็เลยบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงนะให้กินอะไรสุนัขตัวนี้ก็ไม่ยอมกินกลัวว่าจะป่วยแล้วก็สุนัขท่าทางอ่อนเพลียมากซุกตัวอยู่ในพงหญ้าแบบที่เห็นนะคะคุณผู้ชมอยู่ริมถนนไม่ยอมขยับไปไหนเลยบอกน่าสงสารก็คิดเหมือนกันนะจะเอาไปเลี้ยงดีไหมแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าเจ้าของอาจจะตามหาอยู่ก็ได้เพราะว่าแหมสุนัขใครใครก็รักกันนะก็เลยไม่กล้าจะอยู่ดีๆไปเจอแล้วอุ้มไปเลี้ยงนึกออกไหมคะก็เลยถ้าใครเอาไปทิ้งไว้หรือใครเป็นเจ้าของช่วยหน่อยเถอะไปรับเขามาเถอะตอนนี้เนี่ยพลเมืองดีเขาประกาศใน
ค่ะ
Facebook ละแล้วก็ทำป้ายติดเอาไว้ด้วยอยากจะให้พลังโซเชียลหรือว่าสื่ออย่างเราเนี่ยช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยนะคะ
ค่ะ